พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระวิสัยทัศน์ที่ล้ำลึกมาก การเสด็จประพาสต้นของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงว่าพระองค์ท่านเป็นขออนุญาตใช้คำสามัญนะครับ คนที่ติดดินมีความพิเศษแล้วก็เด่นในลักษณะที่ว่าพระมหากษัตริย์ก่อนหน้านั้นไม่เคยมีใครทำ เนื่องจากว่าพระองค์ท่านปลอมพระองค์ เป็นสามัญชน เหตุผลหลักคือการไปดูทุกสุขของอาณาประชาราษฎร ว่าเขามีชีวิตความเป็นอยู่กันอย่างไร เขาคิดอย่างไรกับแผ่นดิน เขามีความสุขความเจริญกัน เขาต้องการความช่วยเหลืออย่างไรบ้าง
ความใกล้ชิดระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนยังคงเป็นภาพอันแจ่มชัด ในรัชสมัยของพระมหากษัตริย์สองพระองค์แห่งราชสกุลมหิดล
สมเด็จพระชนท่านก็รับสั่งให้เฝ้าอยู่เนืองๆวันหนึ่งเนี่ยก็ไปกันหมดทั้งกลุ่มเนี่ยสมเด็จท่านก็รับสั่งทูลสมเด็จพระอนุชาว่าให้ไปทูลเชิญพระเจ้าอยู่หัวมานิดหนึ่ง ให้คนแก่เขาอยากเฝ้าชมพระบารมีเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านก็ทรงวิ่งออกไปแล้วก็เชิญเสด็จท่านเข้ามาเนี่ยตอนนั้นท่านรู้สึกเหมือนเห็นเทพบุตรพระเนตรเนี่ยเต็มไปด้วยรอยพระเมตตาเขินๆนิดๆซึ่งตรงข้ามกับองค์พระอนุชาท่านปรูดปราดมากมาทรงพระดำเนินให้คนแก่ได้กราบเนี่ยคือเป็นเหตุที่ทำให้เราใกล้ชิดแล้วก็ได้เฝ้าแหนอยู่บ่อยมาก
หากมองย้อนกลับไปพระราชจริยวัตรอันเรียบง่ายไม่ถือพระองค์รวมถึงความประหยัดมัธยัสถ์นั้นทรงได้รับการปลูกฝังมาแต่ทรงพระเยาว์โดยมีสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีทรงเป็นแบบอย่างที่งดงาม
สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชก็ไม่ทรงฟุ่มเฟือยที่จะใช้เองโปรดที่จะทำการกุศล ต้องหาอ่านที่พระองค์เจ้าจุลท่านเขียน ท่านบอกว่าคุณหม่อมอาแดงเวลาเสด็จไปที่ลอนดอนก็จะประทับในโรงแรมเล็กๆมีคนว่าท่านว่าขี้เหนียวตนีท่านบอกว่าถ้าไม่ตนีจะมีตึกเกิดขึ้นที่ศิริราชได้หรือ ส่วนพระองค์เองท่านก็อยู่อย่างคนธรรมดานะครับ อย่างอพาร์ตเมนต์เลขที่ 63 ลองวูดเนี่ย คือคนไทยนี่ถ้าไปสหรัฐแล้วมีโอกาสไปบอสตันจะต้องไปดูตึกเนี้ยให้ได้ แล้วเขาเขียนเองว่าเห็นแล้วงง ทำไมสมเด็จเจ้าฟ้า อยู่อพาร์ตเมนต์เล็กแค่นี้เอง คือเป็นอพาร์ตเมนต์ธรรมดาสำหรับคนธรรมดาอยู่นะครับ
ตอนท่านมาเรียนสวิสเราอยู่ที่นั่นเราถวายพระนามท่านว่าสมเด็จใหญ่คือสมเด็จพระราชนีกับสมเด็จหญิง พระตำหนักท่านเป็นตำหนักเล็กๆท่านอยู่อย่างภาษาชาวบ้านเรียกธรรมถะท่านอยู่อย่างน่ารักห้องบรรทมมีห้องรับแขกเล็กๆและมีห้องเสวยพระกยาหารทางข้างนอกห้องน้ำห้องสงฆ์เนี่ยเล็กๆมากๆเลยเรียกว่า ประหยัดนะ
พระตำหนักดอยตุง สถานที่ประทับเมื่อครั้งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงงานพัฒนาป่าดอยตุง สะท้อนให้เห็นพระราชจริยวัตรเรียบง่ายได้อย่างชัดเจน
โดยตรงเนี้ยก็ไปเฝ้าท่านทรงพระดำเนินมารับคณะ และให้ดูว่าสิ่งที่สร้างเนี่ยมาจากลังไม้ที่ใส่เครื่องจักรใช่ไหมแล้วก็เอามาปรับปรุงและติดทำกำแพงและเขียนอะไรนะ ได้ใช้อย่างสวยงามแล้ว
คืออยู่ด้วยความประหยัดแล้วก็รู้จักใช้แล้วพอเพียงคือท่านก็ประทับอยู่องค์เดียวทำไมถึงจะต้องให้มันมากมายก่ายกองอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องการที่เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยดิฉันคิดว่ามาจากท่านทุกอัน
แม้จะทรงเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินผู้สูงส่งแต่ทรงวางพระองค์อย่างเรียบง่ายสามัญ นี่คือสายใยแห่งความผูกพันและเทิดทูนของคนไทยกับราชสกุลมหิดลที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด